เนาะป้ายเขาบอกให้ชมสวนเนี่ย
น้ำนะครับ
ไอ้แมงนี้ทำไมฟันเหยิน
มาหูไปกันมาหูไปกัน
เมื่อกี้นี่มุมเมื่อกี้นี่
มาหันมีวะ
ต้นหนึ่งมีหลายดอกเหรอสีเหรอ
แต่ของเราใช้สีขาวเยอะ ก็เลย
ตัวอะไรเนี่ย
ยืนตรงนี้นะเหมือนแม่ถ่ายถ่ายรูปกับเหรอพี่ดอยยืนตรงนี้ มาคะหันมาหาแม่หน่อย
กินถอยออกไปหน่อย ก็ถอยออกไปดิถอยไม่ได้อะไรล่ะ
ไม่ใช่น้องอะลูก
คนไม่ต้อง
รายและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันยี่สิบสี่ เกิดในปีนี้นะครับ ภายในสวนไม้งามริมกกแห่งนี้ครับขอความร่วมมือท่านงดเว้นในเรื่องของการจากบริเวณที่ใกล้สวนที่สุดนะครับ ด้านหน้าสวนครับจะมีจุดให้บริการอาหารหนึ่งจุดนะครับ เป็นโซนฟู้ดทรัคท่านสามารถไปในบริเวณงานเช่นกัน ท่านสามารถไปเลือกซื้อเลือกหาเลือกลิ้มลองกันได้เลยใครที่ติดตามมาจากทาง TikTok นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสามารถไปเลือกซื้อเลือกหากันได้บริเวณโซนโอท็อปครับ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับในช่วงที่ลางเที่ยวกันซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการที่พญานาคได้แสดงความรักต่อกันนะครับ ก็สามารถไป ไปเที่ยวชมกันได้เพื่อเป็นความสนุก
啊，
อะไรเนี่ย
มันยังมีน่ะ
เดี๋ยวรอรอให้รอให้ลุงข้ามมาก่อนรอให้ลุงข้ามมาก่อน
แต่จริงๆแล้วมันต้อง แต่ดวดี
หนอนผีเสื้อดอกไม้ ลานวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ สวนสมุนไพรและพืชผัก ที่จะทำให้ทุกท่าน ได้จัดกิจกรรมดนตรีในสวน Music in the Park โดยนำศิลปินชื่อดัง และการแสดงความสามารถของเยาวชนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ให้ ผลิตภัณฑ์ชุมชน และสินค้าโอท็อปของดีนครเชียงราย สำหรับเสียงเพลงที่เปิดคลอเคล้าภายในงานเชียง ยังมีจุดปฐมพยาบาล และการให้บริการวีลแชร์ห้องน้ำสะอาดบริการขอความกรุณา ดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ในความสุขโชคดีต้อนรับปีใหม่ เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยเพื่อความปรารถนาดีจาก
อันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
ครับมาจากกรุงเทพครับ
มากันกี่คนครับ
มากันเป็นคณะนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน สี่สิบกว่าคนนะประมาณ สี่สิบ คน
ก็ตั้งใจมาเที่ยวเชียงรายเลยหรือเปล่า
มาเที่ยวเชียงรายมาเที่ยวเหนือกันทั้ง
อันนี้ครั้งแรกหรือเปล่า
ก็ครั้งนี้หลาย ๆ คนก็ มาเที่ยวกันครั้งแรกบางคนนะครับ ที่นี่คือครั้งแรกเลย
ครับ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
สวยมากบรรยากาศอากาศดีครับ อยากให้พี่น้อง ชาวไทยทุกคนมาเที่ยวภาคเหนือกันนะครับ แล้วก็ มาฟื้นฟูไทยทำไทยใช้ไทยเจริญนะครับ
ครับ
อันนี้บอกเลย
นอกจากที่นี่แล้วตั้งเป้าจะไปที่ไหนที่ไหนอีก
ก็เดี๋ยวเราไปเชียงใหม่กันต่อครับ
ไปเชียงใหม่
วันนี้มาเชียงรายนะครับ เราขึ้นเหนือกันแล้วก็ คือคณะเราเนี่ยเป็นคณะแบบว่าทัวร์แบบว่าเอ่อ
เราไปตั้งแต่เชียงของมาแล้วนะ
ใช่เชียงของเชียงรายนะครับ
เชียงของเชียงรายล่องมาเรื่อยๆ
นะครับ เมืองลาวนะครับ แล้วก็
อ๋อ
ลงมาที่เชียงใหม่กันครับเชียง
มาสัมผัสอากาศเหนือ
ใช่
ล่องเรือด้วย
อีกจุดไปหรือยังครับที่ของริมน้ำกก
อีกจุดยังไม่ได้ไปครับ แต่ว่าเราเห็นแค่นี้ก็
เดี๋ยว
Amazing มากเลยสวยมากๆครับสำหรับในเรื่องของดอกไม้นะครับ เชื่อว่าเป็นดอกไม้ที่แบบ สวยมากๆธรรมชาติแล้วก็ตอนแรกคิดว่าเป็นของ
ธรรมชาติเนาะ สีสวย
ปลอมนะฮะพอมาสัมผัสจริง ๆ แล้วเป็นของแท้ทั้งหมดเลย
ของจริง
แล้วมีทั้งอุโมงค์มีทั้งตัวหนอนเข้าไปในอุโมงค์นี่รู้สึกแบบโอ้โหนี่คือนะดอกออคิดจริง ๆ นะครับ ก็อยากให้ พี่น้องชาวไทยและต่างชาติเนี่ยได้มาเยือน นะนครเชียงรายกันด้วยครับ
เชียงใหม่ เอ้ยเชียงราย
ครับ